เส้นทางสีแดง เย็นวันที่สองกุมภา พวกเรามาถึง ตัวอำเภอเมืองจังหวัดน่าน นะฮะแล้วก็ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ น.พวกเราได้ ปั่นรถจักรยานข้ามสะพานแห่งหนึ่ง นะฮะซึ่งมีทัศนียภาพที่สวยงามทีเดียวนะครับ สะพานแห่งนี้น่าจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำน่านนะฮะแล้วก็ตลอด ที่พวกเราเข้าตัวเมือง ของจังหวัดน่านมาพวกเราก็จะพบว่าในตัวเมืองจังหวัดน่านเนี่ยค่อนข้างเงียบสงบสะอาดสะอ้านแล้วก็มีวัด สำคัญสำคัญอยู่หลายวัดทีเดียวนะฮะที่สำคัญสำคัญที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือวัดพระ วัดช้างค้ำนะฮะถ้าผมจำไม่ผิด วัดช้างค้ำวรวิหารซึ่งเป็นวัดที่มีความเก่าแก่ร่วมๆเจ็ดร้อยปีแล้วก็ข้างหน้าของพวกเราเนี่ยก็คือวัดพระธาตุแช่แห้ง ซึ่งเป็นสถานที่ที่พวกเราจะ เดินทางไปพักค้างคืนนะฮะแล้วก็จะได้นมัสการพระธาตุแช่แห้งในวันพรุ่งนี้เช้าก่อนที่พวกเราจะออกเดินทางจากจังหวัดน่านไปนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยผมก็พยายามที่จะ ถ่ายคลิปวิดีโอ การปั่นจักรยานในตัวเมือง จังหวัดน่านนะฮะจนกระทั่งถึงวัดพระธาตุแช่แห้งนะครับ ระยะทางที่ปั่นมาวันนี้ทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดกิโลนะฮะมีอยู่ช่วงหนึ่งระยะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลที่พวกเรา ต้องยกรถจักรยานขึ้นรถกระบะเพื่อที่จะ ผ่านภูเขาสูงแล้วก็ทางที่คดเคี้ยวแล้วก็เป็นโค้งหักศอกนะฮะหลายสิบโค้งทีเดียวซึ่งค่อนข้างอันตรายมากนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยพวกเราก็ได้ปั่นจักรยานมาตลอดตั้งแต่เวลาประมาณ น่าจะสักประมาณบ่ายสองจนกระทั่งถึงขณะนี้นะครับ วัดพระธาตุแช่แห้งก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่นะฮะแล้วก็เป็นวัดที่ มีความสำคัญแล้วก็เป็นวัดที่คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดน่านนะฮะแล้วก็ขณะนี้เนี่ยพวกเราน่าจะออก ชานเมืองของอำเภอ เมืองจังหวัดน่านนะฮะสังเกตดูบ้านเรือนก็ ค่อนข้างที่จะบางตาลงแล้วก็มีต้นไม้อยู่สองข้างทางค่อนข้างร่มรื่นทีเดียวนะฮะ จังหวัดน่านเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ เราได้ข้อมูลมาว่า พี่น้องเสื้อแดงค่อนข้างเข้มแข็งทีเดียว นะฮะ และไม่แน่ใจว่าทางจังหวัดน่านเนี่ยจะมีข้อมูลของผู้ที่สูญเสียหรือไม่นะครับทริปนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามีข้อจำกัดในการ เดินทางไปเยี่ยมผู้สูญเสียพอสมควรทีเดียวทั้งนี้เนื่องจากว่าระยะทางระหว่างจังหวัดต่อจังหวัดเนี่ย ค่อนข้างไกลนะฮะหลายสิบกิโลจะถึงเป็นร้อยกิโลซึ่งทำให้การเดินทางของพวกเราเนี่ยต้องจบลงช่วงเย็นของแต่ละวันนะฮะก็เลยทำให้มีข้อจำกัดในการติดตามข้อมูลตรงนี้นะครับแต่ว่าในส่วนที่ชดเชย ได้ก็คือทริปนี้เนี่ยเราได้ มีโอกาสที่จะทำความ เข้าใจนะฮะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกับสันติบาลกับข้าราชการกับประชาชน ในทุกแห่งที่เราไปนะฮะเราได้พยายามที่จะพูดคุยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ทำให้ ประชาชนคนไทยที่ไม่ได้เป็นพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยได้มีความเข้าใจถึง ตัวตน ของคนเสื้อแดงมากขึ้นถึงอุดมการณ์การต่อสู้แล้วก็ความเสียสละของคนเสื้อแดงมากขึ้นนะฮะในขณะเดียวกันเราก็พบว่า คนเสื้อแดงมีสิ่งที่ควรที่จะ แก้ไขนะฮะหรือว่าปรับปรุงอยู่ค่อนข้างหลายจุดทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของภาพลักษณ์ที่ สังคมนะฮะ มองมาที่พี่น้องเสื้อแดงซึ่งแน่นอนว่าส่วนใหญ่ก็มาจากการใส่ร้ายป้ายสีหรือการพยายามที่จะสร้างภาพให้คนเสื้อแดงเนี่ย มีภาพลักษณ์ที่เป็น คนที่นิยมนิยมความรุนแรงนะฮะซึ่งเป็นความพยายามที่รัฐบาลชุดนี้ได้พยายามที่จะให้ร้ายคนเสื้อแดงมาตลอดนะฮะนั่นก็เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงกันไปนะครับ เวลา สิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า น.นะฮะอากาศก็ค่อนข้างเย็นสบายแล้วก็โอโซน จะมีค่อนข้างมากนะฮะนั่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งอีกวิ อีก เหตุผลหนึ่งที่ทำให้การปั่นจักรยานในครั้งนี้เนี่ย เหนื่อย น้อยลงนะฮะเมื่อเทียบกับการปั่นจักรยานใน ใน ในยังไงฮะในเวลากลางวันหรือว่าในในเมืองที่เต็มไปด้วยฝุ่นละอองหรือว่าการปั่นจักรยานบนถนนหลวงเนี่ย การปั่นจักรยานใน ต่างจังหวัดในภูมิลักษณะภูมิประเทศเช่นนี้เนี่ยก็ทำให้เหนื่อยน้อยลงนะฮะ วัดพระธาตุแช่แห้ง นะฮะเลี้ยวขวานะครับ และนี่ก็เป็น บรรยากาศนะฮะยามเย็น เวลา สิบเจ็ดจุดสองศูนย์ น.ในอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ น่าจะใกล้ น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับวัดพระธาตุแช่แห้ง เป็นวัดที่ตั้งอยู่ ออกนอกตัวเมืองออกนอกตัวเมืองมานิดนึงนะครับระยะทางประมาณสัก สองถึงสาม กิโล ก็น่าที่จะอยู่ ด้านหน้าของผมนะครับวัดพระธาตุแช่แห้ง อ๋อใช่แล้วฮะทางขึ้นสวยงามทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆ ถ่ายภาพให้ อันนี้คือป้ายนะครับวัดพระธาตุแช่แห้ง นะครับ พระธาตุแช่แห้ง ที่เห็น ไกลๆนะฮะ เป็น พระธาตุสีทองนะครับ นั่นน่าจะเป็นพระธาตุองค์นั่นน่าจะเป็นองค์พระธาตุที่ภายในน่าจะ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะฮะ ทางขึ้นก็ จะมี รูปปั้นพญานาคนะฮะ ตัวใหญ่ทีเดียว นะครับอยู่สองข้างทาง และนั่นก็เป็น บรรยากาศตรีธนสิทธิพิพุทธนะฮะได้เดินขึ้นไปแล้ว แล้วก็ ผู้กองเต่านะฮะ ร้อยเอก พิสิทธิ์พิพุทธแล้วก็คุณดิษนะฮะนักสู้รถถังของเราในวันที่สิบเมษายน
จูงได้ ไม่กี่จูง จูงขึ้นไม่ได้
มีมีคำแนะนำนะฮะว่า ไม่ควรที่จะปั่นจักรยานขึ้นนะฮะแต่ว่าควรที่จะใช้วิธีจูงรถจักรยานขึ้นนะฮะซึ่ง ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะ ใช้วิธีจูงไปเช่นกันนะครับ และนี่เป็นทัศนียภาพโดยทั่วไปด้านหน้าจะเป็นป้อมตำรวจนะฮะ